สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อ iPhone นะครับสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับราคาของ iPhone 11 เป็นราคาล่าสุดนะครับในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้นะครับหลายท่านสอบถามราคากันเข้ามานะครับ iPhone 11 มีการปรับลดราคาลงไปไหมก็ต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มีการปรับลดราคาลงไป เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 นะครับวันนี้มาดูราคาล่าสุดไปด้วยกัน แล้วถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับผมก็มีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม หรือว่าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับเริ่มต้น เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าพันแปดร้อย ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ เดี๋ยวท่านดูราคากันก่อนนะครับชอบแบบไหนค่อยเลือกซื้อเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจาก Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 11 without adapter นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยมีประกันจากศูนย์ Apple ให้นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ Lazada ลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Apple เองนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับหรือว่าอยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน จ่ายเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 11 นะครับเครื่องศูนย์ไทยแท้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ส่วนร้านที่สองสำหรับ iPhone 11 เหมือนกันนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องโมเดลไทยเครื่องใหม่รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าจาก Lazada นะครับเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อต้องรีบสั่งซื้อนะครับเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดหรือว่าท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วสินค้าหมดสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์สำรองได้นะครับไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกสำหรับ iPhone 11 New Box นะครับจัดจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นเเก้าพันสองร้อย ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีเหลือ สาม สีนะครับ สีดำสีเขียวแล้วก็สีขาวเท่านั้น ซึ่งก็จะเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ สองสำหรับ iPhone 11 เป็น New Box เหมือนกันนะครับ จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio เซเว่น ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่ว่าจะมีเฉพาะสีม่วงนะครับ เป็นความจุ หกสิบสี่ กิก จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อ แล้วก็อยากจะซื้อสีม่วงต้องสั่งซื้อร้านนี้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายเป็นทางเลือกนะครับสำหรับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยไม่ใช่เครื่องศูนย์นะครับ ราคาก็จะถูกกว่าทางด้านเครื่องศูนย์อยู่พอสมควร แต่ว่าก็มีประกันให้นะครับ ซึ่งจะเป็นประกันร้าน ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสำหรับร้านนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ร้านจาก เจ ดี Central นะครับสำหรับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิก จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หก เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สามพันสองร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนประมาณนี้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจาก เจ ดี Central นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ส่วนความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ iPhone 11 จากราคาปกติ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สามพันห้าร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับ ยังพอหาซื้อกันได้บ้าง ซึ่งวิธีการสั่งซื้อง่ายๆนะครับ ท่านไปโหลดแอปมาก่อน แอป Lazada แอป Shopee หรือว่าแอป เจ ดี Central นะครับ แล้วก็กดที่ลิงก์ใต้คลิป ลิงก์จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้แบบง่ายๆ แล้วก็ได้ราคาถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac iPhone 11 มีหลายโปรให้เลือกเลยนะครับ มีทั้งการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ คนที่ใช้เบอร์ dtac แบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย หรือว่าอยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับสำหรับลูกค้า dtac ก็ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเหมือนกัน โปรพิเศษนะครับ คนที่ใช้เบอร์ dtac แล้วก็มีอายุการใช้งานมากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไป เป็นแบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันสามร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูรายละเอียดของโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมกันนิดนึงนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าพันแปดร้อย สำหรับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac นะครับ ส่วนค่ายที่สองเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 มีขาย สอง ความจุนะครับ ก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือนเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ เริ่มต้นกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสองร้อย บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทร ห้าร้อยห้าสิบ นาที ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สัญญามี สิบสอง เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ หกร้อยห้าสิบ นาที โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า อีกโปรหนึ่งนะครับ แต่ว่าโปรนี้จะเป็นโปรแพ็กเกจ ห้าจี Ultra Max Speed นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อย บาทเหมือนกันนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือน แต่ว่าอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ หนึ่งร้อย กิกนะครับ ส่วนค่าโทร สามร้อย นาที โปรสุดท้ายรายเดือนถูกที่สุดนะครับ เดือนละ หกเก้าเก้า โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดนะครับ ในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย สัญญามี สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ต สามสิบ กิก ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที นี่เป็นรายละเอียดของโปรทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ ไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone 11 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ในส่วนของสีมีให้เลือกเกือบจะครบทุกสีนะครับ จะขาดเฉพาะสีเหลืองเท่านั้น ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับ ก็มีหลายโปรให้เลือกเช่นเดียวกัน มาดูกันที่โปร เอ ไอ เอส Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับ หรือว่าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ สามารถซื้อ iPhone 11 ได้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท โปร เอ ไอ เอส Best Buy ก็จะแยกเป็น สอง แบบนะครับ ลูกค้าปัจจุบันสัญญา สิบสอง เดือน ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนคนที่ไม่ติดสัญญานะครับ ซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ส่วนโปร เอ ไอ เอส Hot Deal สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ในราคา เก้าพันเจ็ดร้อย ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ลูกค้าทั่วไปนะครับ ซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโดยรวมสำหรับค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับ iPhone รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่หลายท่านสอบถามราคากันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงราคาไหม แล้วก็ราคาล่าสุดเป็นอย่างไร วันนี้ผมสรุปทั้งหมดมาให้แล้วนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ลดราคาพิเศษ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุด แล้วก็คนสั่งซื้อเยอะนะครับ น่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอน ท่านสามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปร ราคาเริ่มต้น เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ